นะ มันเป็นมันเป็นเรื่องเล่า ใน ใน YouTube นะเราไปเปิดดูก็ได้นะครับใน YouTube เนี่ยจะมีพูดถึงเรื่องอ่าที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะ อ่าเขา อยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำซึ่งมันอยู่ยอดเขาคนละแห่งกันนะครับ อ่าเขาต้องการแบบว่าให้ใครสักคนเนี่ยประกาศหาใครสักคนหนึ่งหรือใครก็ได้ที่แบบว่า ขนน้ำอ่ะจากยอดเขาเนี่ยมาที่หมู่บ้านนะครับเราต้องการใช้น้ำทุกวันเลยนะครับโดยจะให้ค่าจ้างเนี่ยนะครับอ่า เขาต้องการน้ำนะครับประกาศนะครับโดยจะให้ค่าจ้างเนี่ย อ่าเป็นถังแบบนี้นะนะครับอ่าก็ถังละหนึ่งเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่ ก็จะมี คนที่มารับอาสานะครับมีเพื่อนกันสองคนนะชื่อบรูโน่กับปาโปนนะครับคนตัวใหญ่นี่ชื่อบรูโน่คนตัวเล็กเนี่ยชื่อปาโปนก็ปรึกษากันว่าเอ้ยเราไปรับงานกันเราก็ขนน้ำนะจากภูเขาเนี่ยนะครับ จากภูเขานะมาที่หมู่บ้านแล้วเราก็จะได้ค่าจ้างแบบนี้นะครับถังละหนึ่งเหรียญแบบนี้นะสองคนก็โอเคตกลงกัน ก็ทุกๆวันเขาก็ขนน้ำจากภูเขานะครับมาที่หมู่บ้านแล้วก็ได้ค่าจ้าง แต่มีวันหนึ่ง บรูโน่เนี่ยเขา เป็นคนตัวใหญ่เนาะ บรูโน่เป็นคนตัวใหญ่เพราะนั้นเขาก็ happy มากๆเลยกับการทำงานแบบนี้ แต่ปาโปนเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยมากแล้วปาโปนเขาคิดโปรเจกต์ขึ้นมาได้โปรเจกต์หนึ่งนะครับ เขาคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาอะ ทำท่อน้ำนะต่อจากยอดเขาเนี้ย มาที่หมู่บ้านเนาะแล้วปล่อยให้น้ำไหลมาเนี่ยเขาก็ไม่ต้องขนน้ำแล้วสินะแล้วก็ทำเครื่องวัดว่ามันได้ถังแล้วนะครับถังละเหรียญถังละเหรียญอย่างเงี้ย ครับเขาก็ไม่ต้องแล้วที่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาขนน้ำทุกวันทุกวันแบบเนี้ยนะต่อไปแก่ตายเขาหมดแรงเขาไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเขาจะใช้เวลาขนน้ำอย่างนี้ตลอดไปโอ้หมดแรงถ้าเกิดป่วยก็จะไม่ได้ไม่ได้เงินอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดอะไรที่เขาสร้างท่อน้ำได้เนาะเขาไม่ต้องไปขนน้ำมันก็ไหลไปที่หมู่บ้านเขาก็ได้ค่าจ้างเหมือนกันเขาก็ไปคุยเรื่องนี้กับปาโปนเขาก็เขียนให้ดูอย่างนี้นะ ไม่ใช่เขาชื่อปาโปนเขาไปคุยกับบรูโน่นะครับ แต่บรูโน่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียเวลาแล้วมันทำได้ยังไงมันทำไม่ได้หรอกเสียเวลาคือถ้าเกิดเขาเอาเวลาเนี่ยไป ไปทำท่อเนี่ยนะแล้วเขาก็ เขาจะเขาก็จะแบบขนน้ำได้น้อยลงเขาก็จะมีรายได้น้อยลงเขากำลังขนน้ำอยู่เพราะฉะนั้นเขาว่าถ้าเขาอยากจะมีรายได้เพิ่มนะเขาก็ต้องขนน้ำให้มากขึ้นขนน้ำให้มากขึ้น นะไม่ใช่เอาเวลาไปสร้างท่อแบบนี้มันเสียเวลาเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีตังค์นะตังค์เขาจะได้น้อยลงนะครับ เขาก็เมินเขาก็บอกว่าเขาไม่เอาหรอกเขาก็ขนน้ำต่อนะครับ ขนน้ำต่อไป แต่ปาโปนน่ะ ทุกๆวันเขาก็ไปขนน้ำเหมือนกันนะเขาไปขนน้ำเข้าหมู่บ้านแต่พอเขาเสร็จเวลาขนน้ำปุ๊บเนี่ยเขาก็รีบมาขุดดินนะครับมา ทำโครงนะครับตั้งเสาตั้งอะไรต่างๆเพื่อที่จะวางท่อมาที่หมู่บ้านเขาก็ตั้งใจทำมากๆเลย ผู้ชาวบ้านนะก็ไม่เข้าใจเขานะคนอื่นนะครับรวมทั้งคนรอบตัวหรือเพื่อนหรืออะไรเงี้ยก็เห็นเขาพยายามที่จะทำเนี่ยก็มาหัวเราะเยาะแล้วก็บอกว่าไอ้มนุษย์ท่อนะครับเขาก็บอกว่าเขาจะทำท่อมาที่หมู่บ้านคนอื่นๆก็มาหัวเราะเยาะส่วนบรูโน่เขาก็มีความสุขกับการ active อืมเขาเรียก active ก็พยายามขนน้ำไปที่หมู่บ้านนะครับก็ขนทุกวันเลยเขาไม่ยอมเสียเวลาเลยแล้ว เขาจะได้เพิ่มเขาก็ ขนจนแบบมืดค่ำจนดึกเขาก็ยังไม่ยอมเลิกนะครับเพราะว่าเขาอยากจะได้ เงินเยอะๆนะครับ วันเวลาผ่านไปนะบรูโน่ก็สะสมเงินทองได้เนาะ ซื้อบ้านซื้อวัวซื้ออะไรต่างๆนะครับเนี่ยมานะมีความ แบบว่า มันเหมือนกับว่ามีความสำเร็จให้เห็นเลยอย่างนี้นะ เหมือนสมัยนี้นะเราก็จะเห็นเพื่อนเราเนาะอ่ามีบ้านมีรถมีอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าปาโปนเนี่ยเขาก็ เขาก็ไม่ฟังเขาก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำนะเขาก็พยายามจะสร้างท่อนะครับ สุดท้ายนะ อ่าปาโปนเนี่ยเขาสร้างท่อสำเร็จนะครับจากอ่าภูเขานี้นะก็มาที่หมู่บ้านนี้นะครับได้สำเร็จเลยแล้วเขาก็ตั้ง ที่วัดไว้นะครับเนี่ยเป็นเครื่องวัดไว้นะครับมันเรียกมาว่ากี่ถังกี่ถังเขาก็จะได้เงินตามน้ำที่มันไหลมาที่หมู่บ้านแล้วที่หมู่บ้านเอาน้ำไปใช้ลักษณะอย่างนี้เราเรียกว่า passive passive แปลว่าทำระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วระบบนี้ทำงานให้หรือเราสร้างทรัพย์สินเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วทรัพย์สินนี้ให้เงินกับเราเราเรียกว่า passive ส่วนที่ บรูโน่ทำเนี่ยเขาเรียกว่า active active หมายถึงใช้แรงนะครับใช้แรงทำ นะครับ บรูโน่เขาก็ active active นี่หมายถึงต้องมีแรงนะต้องทำงานได้จึงจะได้เงินนะครับส่วน passive เนี่ยแบบนี้เราเรียกว่า passive นะครับถึงแม้ตัวเราไม่อยู่นะครับตัวเราทำงานไม่ได้แต่ สิ่งที่เราสร้างไว้นะครับมันก็จะทำแทนเราอย่างนี้นะครับ ก็ passive เนี่ยมันก็จะให้เงินเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยแบบนี้ ส่วน active นะครับอย่างบรูโน่เนี่ยพออายุมากขึ้นหรือป่วยทำงานไม่ได้นะครับก็ no active no active ก็ no income ไม่มีรายได้ นี้ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูตรงนี้เนาะ ที่หลายคนอาจจะเคยเล่นเกมสนามแข่งหนูนะครับเราก็ในเกมสนามแข่งหนูเนี่ยเขาสอนเราว่า ตอนที่เริ่มต้นเนี่ยคุณอาจจะทำงานนะครับเป็น active ทำงานเสร็จคุณได้เงินมา active นะคืองานด้วยตัวคุณเองได้เงินมาคุณก็พยายามเก็บเงินให้มากที่สุดจากการทำงานนะครับเสร็จแล้วเอาเงินนั้นไปซื้อทรัพย์สิน แล้วทรัพย์สินก็จะให้ passive income กับคุณจะให้เงินกับคุณนะครับถ้าคุณทำประสบความสำเร็จนะถึงแม้คุณหยุดทำงานนะคุณก็จะมีรายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่า passive เนี่ยครับทรัพย์สินเนี่ยมันมีอะไรบ้างยกตัวอย่างเนาะคุณมีเงินมาเยอะๆแล้วคุณก็ไปซื้อบ้านซื้อคอนโดหลังละหกล้านได้ค่าเช่าหลังละสองหมื่นต่อเดือนคุณซื้อไปสิบหลังหกสิบล้านคุณได้ค่าเช่าเดือนละสองแสนแบบเนี้ยได้เลยถ้าคุณมีเงินหกสิบล้านแบบนี้นะคุณไปหาซื้อบ้านซื้อคอนโดเนาะหลังละหกล้านหลังละสิบล้านได้ค่าเช่าเดือนละสองหมื่นแบบนี้นะ อืมนะครับ ทีนี้ ประเด็นน่ะมันคือไอ้หกสิบล้านเนี่ยมาจากไหนอ่าคุณก็อาจจะทำงานนะขยันทำงานเยอะๆเก็บออมมากๆนะครับแล้วก็ ไปซื้อคอนโดมาแบบนี้ตอนนี้ประเด็นคือตอนนี้เก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วครับเมื่อไหร่จะได้หกสิบล้านไปคำนวณดูนะ ครับ ตอนนี้ มันมีปัญหาระหว่างทางก็คือคุณทำงานได้เงินมาเยอะแล้วนะครับคุณว่าจะเก็บหน่อยคุณว่าจะเอามาออมแต่ว่ามันก็ต้องไปจ่ายบัตรเครดิตนะครับไปจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับเอาบางคนมีลูกบางคนมีซื้อโทรศัพท์นะครับจ่ายค่าโทรศัพท์ซื้อรถซื้อบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไรเป็นหนี้อีกต้องใช้หนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือมาออมมานิดเดียวหรือบางครั้งไม่เหลือเลยหรือบางครั้งติดลบเพราะฉะนั้นมันจะมาซื้อทรัพย์สินมาสร้างทรัพย์สินก็เลยเป็นไปไม่ได้มันก็เลยไม่มี passive นะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเราทำได้เราออมเงินมากพอนะครับเราก็ นะครับซื้อทรัพย์สินนะครับ อ่าเราก็ได้มีประสบความสำเร็จแต่ว่ามันยากนะแบบนี้เรามาคิดดูนะ บ้านคอนโดเนี่ยหลังละหกล้านค่าเช่าสองหมื่นสิบหลังหกสิบล้านค่าเช่าสองแสนไอ้หกสิบล้านนี่เมื่อไหร่เราจะเก็บเงินได้ครับ บางคนบอกว่าทั้งไม่รู้สิบปีร้อยปีอีกกี่ชาติไม่รู้จะทำได้มันมีหนทางไหมแบบทางลัดที่แบบว่าเราอ่ะไม่ต้องใช้เงินเยอะแล้วเราไม่ต้องใช้เวลานานตลอดทั้งชีวิตมันก็จะมีครับนะแทนที่เราจะมาเส้นทางนี้นะคุณทำงานหาเงินแล้วก็เอาไปใช้หนี้ออมได้นิดเดียวกว่าจะมาซื้อทรัพย์สินกว่าคุณจะมี passive เส้นทางนี้รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับตัวคุณเองใช่ไหมครับคุณก็อย่าเอาเวลาเนี่ย ทั้งหมดนะไป active ซะหมดเลย นะครับคุณแบ่งเวลานะมาเรียนรู้การสร้างธุรกิจแอมเวย์นะครับอืม นะครับแล้วก็คุณก็ ค่อยๆสร้างสายงานครับอ่าคุณเมื่อกี้นี้มีคนพูดถึงเรื่อง know how นะครับ know how คืออะไรครับมีคนคอยบอกคุณไงว่า step ที่หนึ่งทำอะไร step ที่สองทำอะไรนะครับ อ่าคุณทำตามคุณก็ใช้เวลาสัก สามถึงห้า ปี นะครับแล้วคุณเป็นเพชรคุณจะมีอ่าเป็นมรกตหรือเป็นเพชรหรือเป็นสูงขึ้นไปนะครับ สามถึงห้า ปีคุณก็จะมี passive income เดือนหนึ่ง สองแสน สามแสน ขึ้นไปแบบนี้นะครับใช้เวลา สามถึงห้า ปีไม่ต้องใช้เงินลงทุนมากนะครับแค่ซื้อสินค้าใช้เองแค่ซื้อบัตรงานแค่นั้นเองนะครับคุณก็สามารถทำได้แล้วในเวลาสั้นๆอันนี้เป็นทางลัดแล้วง่ายที่สุดเลยนะครับ ถ้าเป็นงานอื่นคนอื่นเขาก็ไม่บอกคุณนะค่าไปเรียนค่าปรึกษาเสียเป็นเงินเงินเป็นหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นนะครับสมมุติว่าคุณอยากจะเทรดหุ้นเก่งๆอยากจะ มีเงินเยอะๆนะครับมี พอร์ตหุ้น มีเงินลงทุนอยู่นะคุณอยากจะมีพอร์ตหุ้นให้มันเติบโตมีเงินงอกเงยขึ้นมาสร้าง passive income ในตลาดหุ้นคุณก็ต้องไปเรียนนะ สามหมื่น ห้าหมื่น คุณต้องไปไปเรียนกับเขานะครับเรียนวิธีการเทรดอย่างนี้เนาะแต่เราทำ แอมเวย์ เราก็เรียนใช้เงินไม่เยอะครับกระชับมิตรแค่พันสองเองนะครับแล้วก็เชิญชวนพวกเราทุกคนนะอ่าอย่าเอาทำอะไรครับมาเรียน แอมเวย์ สัปดาห์หน้าเรามีงานมินิกระชับมิตรที่นายก นะครับค่าเรียนแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช้เวลาแค่ครึ่งวันบ่ายแค่นั้นเองนะครับ หลายคนบอกว่าโอ้ยเวลาเนี้ยเอ่อเหมือนเหมือนเหมือนที่บรูโน่เขาบอกว่าเฮ้ยฉันจะเอาเวลาไปขุดท่อไปทำอะไรอยู่ไม่ได้ฉันจะต้องเอาเวลาไปขนน้ำฉันจะต้องหาเงินให้ได้มากที่สุดขอบอกเลยนะบ่ายวันอาทิตย์ที่สิบหกที่จะถึงเนี่ยนะครับแค่ช่วงบ่ายวันนี้คุณถ้าคุณ active อยู่นะคุณทำงานคุณก็ไม่รวย นะคุณจะทำงานแค่ไหนอะที่แบบจากเที่ยงถึงสี่โมงเย็นแล้วคุณจะทำให้มันรวยวันนั้นเลยคุณก็ไม่รวยนะคุณแบ่งเวลาตรงนั้นมาเนี่ยนะครับมาเรียนเวไปงานมินิกระชับมิตรด้วยกันนะครับที่นครนายกแล้วคุณก็มาสร้างวิธีที่คุณจะเป็นเพชรนะครับภายในสามปีถึงห้าปี หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าก็ถ้ามีคนทำได้เราก็ต้องทำได้ถ้ามันมีวิธีการ เรารู้วิธีนั้นน่ะเราก็ต้องทำได้ถูกไหมครับ นี่ครับเราจะมีรายได้อย่างเงี้ยทุกเดือนนะครับเป็น passive เข้ามานะครับคนที่ทำได้ก็จะสอนให้คุณทำได้ด้วยเขาไม่เขาไม่ปิดบังนะครับไม่เป็นความลับ เนี่ยอย่างทุกอันนะครับที่เราไปงานรับเข็มเข้ามานะครับงานรับเข็มเพชรบริหารเมื่อวันที่วันศุกร์ที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เธอทำนะครับสี่เดือนขึ้น silver นะครับปีที่หนึ่งเป็น Found Platinum ปีที่สองเป็น Diamond นะครับปีที่สามเป็น Founder Diamond ปีที่สี่เป็น อี ดี ซี นะครับไปงานรับเข็มนี่มานะครับแค่สองปีนะครับที่เธอเป็น Diamond เนี่ย นะครับแค่ปีที่สองเป็น Diamond เธอก็มีรายเดือนรายได้รายเดือนแบบนี้แล้วนะครับ นี่เป็น passive นะคือเงินไหลเข้าบัญชียี่สิบสี่ชั่วโมงไหลเข้าตลอดเลยนะครับไม่ต้องทำงานหยุดทำงานมีรายได้นะครับแบบนี้ นะครับเพราะนั้นก็เชิญชวนพวกเรานะเนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นรายได้ของอาจารย์ เอฟ ซี เอ เรานะครับที่เราไปฟังมาเมื่อเสาร์ที่ที่ผ่านมาเห็นไหมครับรายได้ต่อเดือนนับสิบล้านแบบนี้นะครับไหลเข้าตลอดเข้าบัญชีตลอดเลยนะครับเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับท่านก็สอนเราด้วยโชคดีของพวกเรานะครับก็ฝากพวกเราไว้นะครับอย่าเป็นเหมือนกับ บรูโน่นะครับเราต้องคิดให้เหมือนกับปาโปนนะวันหนึ่งข้างหน้าเราทำงานไม่ได้นะครับหรือว่าเราต้องการที่จะพลิกเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราภายในสองปีสามปีจากนี้ไปนะครับคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้แต่เราต้องรู้วิธีนะเราก็ต้องไปเรียนแหละนะครับเรารู้วิธีนะครับก็ยอมเสียเวลานิดนึงแล้วก็ ยอมขาดรายได้ในช่วงเวลานั้นหน่อยนึงแล้วก็ซื้อบัตรงานนะครับลงทะเบียนแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็ไม่ต้องคิดเยอะหรอกนะครับ เราก็มีคนบอกอยู่แล้วว่าให้ทำยังไง ถ้าเราคิดเองนะ ก็เราคิดเองมาทั้งชีวิตแล้วเรามาได้แค่นี้ก็หยุดคิดเองบ้าง แล้วก็เอาหัวของเพชรเนี่ยไปใส่หัวเรา คิดตามเพชรบอกให้ทำอะไรแล้วทำตาม แล้วเราสำเร็จง่าย ถ้าเราจะช้ากว่าสามปีห้าปีที่เราจะเป็นเพชรเนี่ย ถ้าเราจะช้านะ ก็อาจจะช้าเพราะว่าเราไม่ยอมคิดไม่ยอมทำตามที่ เพชรบอก แค่นั้นเองครับ สำเร็จด้วยกันนะครับ